คือถ้าสไตล์ผมนะครับผมแนะนำเล่นจากพระเล็กๆก่อนนะครับถ้าพวก นักสะสมใหม่ๆนะครับถ้าเราเก็บพระเล็กๆเนี่ย
อืม
การลงทุนน่ะ มันต้องใช้ประสบการณ์ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อของแพงเลย
อืม
การเล่นพระเนี่ยเราต้องเริ่มจากหลักร้อยหลักพัน
เขาเรียกต้องเล่นเล่นเป็น step
หลักหมื่นชาบไต่เต้า
อืม
แล้วหนึ่งมันจะทำให้เราแม่นราคาแล้วก็แม่นสภาพ
อืม เดินเดินนี่เจอพระเก๊บ้างไหมพี่
เจอนะโดนเหมือนกันบางทีแต่ทุกคนเล่นนะครับถ้าโดยศึกษาเองเนี่ยต้องโดนทุกคนครับพาเกะ
โดนทุกคน ผิดเป็นครูไง
ใช่
อืม
ใครจะว่าไม่โดนอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ผมว่าไม่คือถ้าคุณไม่โดนคุณต้องซื้อแต่พระประกัน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ห้างพันทิพย์งามวานนะครับชั้น2นะครับเข้ามาปุ๊บ อยู่ใกล้ๆสมาคมออกบัตรเลยนะครับก็จะเจอตู้ พี่ต่อตลาดไทนะครับก็ เป็นสายตรงหลวงปู่โต๊ะแล้วก็หลวงพ่อปานนะครับ ใครมีพระสวยๆก็ ส่งมาให้พี่เขาประเมินราคาได้นะครับอ่ะ พี่ต่อแนะนำตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมต่อตลาดไทนะครับ เล่นปูโต๊ะกับหลวงพ่อปานนะครับ
ระหว่างปู่โต๊ะกับหลวงพ่อปานพี่เล่น เกจิไหนมาก่อนครับ
เล่นผมเล่นปูโต๊ะมาก่อนครับ
ปู่โต๊ะก่อนนะ
ใช่เริ่มหัดเล่นพระใหม่ๆก็เล่นปูโต๊ะก่อน
อ๋อกี่ปีแล้วพี่ปู่โต๊ะ
ปูโต๊ะเนี่ยถ้ารวมๆแล้วก็น่าจะมี8 ปี
8 ปีนะ
เล่นปูโต๊ะสัก2 ปี
อืม
แล้วก็มาเริ่มเล่นพ่อปานคู่กัน
เอา แล้วเป็นไงมาไงอยู่ดีมาถึงมาเล่นพระหลวงปู่โต๊ะพี่ไปทำอะไรมาก่อนหรือยังไงครับ
คือเริ่มเล่นก็คือผมเล่นปูโต๊ะเลย
อืม
หัดเล่นปูโต๊ะเลยอาจารย์สอนอาจารย์ให้เล่นปูโต๊ะเลย
อ๋อมีอาจารย์สอนก็เลยได้ศึกษาปู่โต๊ะ
ครับ ใช่เข้าวงการแรกๆก็เล่นปูโต๊ะ
อืม โอ้ยตอนนั้นยังไม่แพงนะ8 ปีโหสบายเลย
ก่อนเลย ไม่แพง ยันนงเล็กองค์ละ5,000 6,000
ใช่หลักพัน
ไม่แพงครับ
ปลดหนี้เพิ่งจะ20,000 กว่าบาทเองนะปลดหนี้ยันนะ
ใช่
เอาแล้ว พี่ต่อมาเล่นพระหลวงปู่เนี่ย มีประสบการณ์อะไรบ้างไหม
ประสบการณ์เหรอครับ
อืม
ชั่วโมงนั้นประสบการณ์ก็ ช่วงนั้นไม่ค่อยมีอะไรเพราะเราเริ่มหัดเล่นพระแล้วตอนนั้นหลวงปู่เริ่มดัง
เริ่มดังเลยใช่ไหม
ในวงการว่าไปที่ไหนเขาก็ซื้อขายปูโต๊ะ
อ่า
มันก็เลยทำให้เราเอ้ยเราก็เลยลองศึกษาดูดีกว่าเพราะว่าเผื่อจะ ตามตลาดได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ทันราคาสมัยก่อนนะครับ
ใช่
นะเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยหูจัมโบ้ปลดหนี้และยิ่งพวกยันต์ดวงเล็กพระย่อยๆนี่หลักร้อยยังมีอยู่เลยนะ
ไม่แพงไม่แพงใช่
โอ้เดินทางกันมาจนพระย่อยจากหลักร้อยไปหลักหมื่นหมดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอยากถามพี่ต่อว่าในบรรดาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพี่ต่อชอบรุ่นไหนมากที่สุด
ถ้าชอบมากที่สุดอ่ะน่าจะเป็นยอดขุนพลครับ
อืม
ยอดขุนพลมันเป็นพระที่แบบเราเริ่มหัดเล่นเรา งบน้อยอะ
อืม
ที่สามารถเราซื้อขายได้ในยุคนั้น
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
นี่ชอบไม่ชอบดูเต็มตู้เลย
เราสามารถยังแบบจับต้องได้ชั่วโมงนั้นเราลงแต่ก่อนมัน2,000กว่าบาทเอง
อืม อ่าใช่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 
องค์หนึ่งทองแดงอ่ะ 2,500นะครับไม่แพง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ต้องมี
20,000กว่า
20,000กว่า
เอาแล้วเวลาพี่ต่อหาพระนี่ ไปหาที่ไหนบ้างครับ
เริ่มแรกผมเริ่มเล่นก็ตลาดพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ก่อน
รังสิต ตลาดแรกเลยตอนนี้ก็พอเราเริ่มเล่นแล้วเราก็ศึกษาว่ามีสายใต้
ครับ อืม
ใหม่ แล้วพันทิพย์งามวงวาน
อืม
เราก็เดินทุกสนามแล้วก็งานประกวด
ครับเดินเดินนี่เจอพระเก๊บ้างไหมพี่
เจอนะโดนเหมือนกันบางทีแต่ทุกคนเล่นนะครับถ้าโดยศึกษาเองเนี่ยต้องโดนทุกคนครับพาเกะ
โดนทุกคน ผิดเป็นครูไง
ใช่ใครจะว่าไม่โดนอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม ผมว่าไม่คือถ้าคุณไม่โดนคุณต้องซื้อแต่พระประกัน
ใช่
แล้วถ้าคุณซื้อแต่พระประกัน คุณก็เรียกตัวเองว่าสายตรงไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้องเรียกตัวเองว่าพ่อค้าใช่ไหมอย่างเราเงี้ยเราซื้อพระเรา
ครับ
คนมาขายใช้เงินได้เลยแต่เราเนี่ยต้องประจนภัยใช่ป่ะ
ครับใคร เราดูแลให้ลูกค้าทุกอย่าง
ใช่ เนี่ยเราก็มาชมพระร้านพี่ต่อนะครับค่อนข้างหลากหลายนะ ก็จะมีโอ้โหนี่แค่เฉพาะวางจัมโบ้1นี่ก็
มี
2-3 ลูกแล้วนะ
สองลูกครับนี่บูชาหนึ่งองค์นี่
แล้วก็ จัมโบ้2ก็เยอะนี่ล้อแม็กเนื้อเงินยิ่งเยอะเลยนะครับ แต่ตรงนี้รับประกันซื้อได้เลยนะแต่ช่วงนี้ต้องระวังนะแม็กเนื้อเงินออกมาเยอะนะต้องจำโค้ดให้ได้นะครับต้องจำโค้ดให้แม่น พี่ต่อมีอะไรแนะนำ กับ FC ทั้งบ้านไหมว่า เล่นพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยควรจะเริ่มยังไงเอาแบบสไตล์พี่ต่อ
คือถ้าสไตล์ผมนะครับผมแนะนำเล่นจากพระเล็กๆก่อนนะครับถ้าพวก นักสะสมใหม่ๆนะครับถ้าเราเก็บพระเล็กๆเนี่ย
อืม
การลงทุนน่ะมันต้องใช้ประสบการณ์ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อของแพงเลย
อืม
การเล่นพระเนี่ยเราต้องเริ่มจากหลักร้อยหลักพัน
ตอนนี้เราต้องเล่นเล่นเป็น step
หลักหมื่นชาบไต่เต้า
อืม
แล้วหนึ่งมันจะทำให้เราแม่นราคาแล้วก็แม่นสภาพ
อืม และอีกหนึ่งอย่างนะถ้าเล่นอย่างที่พี่ต่อบอกนะข้อดีนะก็คือ สมมุติเราเล่นเราไปซื้อพระย่อยเนี่ยองค์แค่หมื่นกว่าบาทเนี่ย
ครับ
เราซื้อรุ่นเดียวหลายๆองค์หลายๆองค์มันทำให้เราเห็นนะว่า เนี่ยซื้อมา10 องค์นี้ไม่เหมือนกันเลย
ใช่
มันก็
ต่างสภาพ
ใช่เพราะว่าเป็นงานปั๊มมือนะสมัยก่อน
เอกลักษณ์จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เหมือน แทบทุกรุ่นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระแพงพระถูกเวลามาเรียง10-20 องค์นี่ ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนพระสมัยใหม่นะพี่นะที่ปั๊มจากโรงงานมานี่โอ้โหเรียงมานี่ฝาแฝดหมดเลยแต่สมัยก่อนไม่ใช่พระเซตตัวมาก็ต้องลุ้นว่าจะออกเป็นโซนไหนอย่างนี้นะ
ใช่สวยไม่สวยลงตัวไหมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ โอ้ ก็บอกเลยนะครับว่า พี่ต่อตลาดไทเนี่ยอยู่ ตรงนี้มานานพอสมควรนะพระเขาที่เขาซื้อขายเนี่ยเขารับผิดชอบทุกองค์นะครับ นะ
ดูแลให้หมดรับประกัน
ดูแลให้หมด
ลูกค้าทุกคน
จริงๆถ้าเล่นไม่ดีอยู่ได้ไม่นานหรอกนะแต่อันนี้พี่ต่อเขาอยู่มานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมการันตีให้ได้เลยนะสวยแท้ราคาเป็นกันเองแน่นอนครับ
ทางเราขอมีราคาต่อรองซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
นะ เข้าร้านทุกวันไหมพี่ต่อ
ทุกวันนะครับผมเปิดร้านตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับจะเจอผมทุกวัน
ครับวันอาทิตย์หยุด
วันอาทิตย์หยุด1 วัน
อยู่กับลูกนิดนึง
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ต่อตลาดไทครับไม่ว่าจะเป็นปู่โต๊ะพ่อปาน
ยินดี
ยินดีนะ ยินดีต้อนรับเลยใช่ไหมพี่
ยินดีมาได้เลยครับที่ร้าน
นะ
ปรึกษาฟรีอะไรฟรีได้หมดครับมาคุยเล่นกัน
ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต่อมากนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ผมก็จะพยายามหา ร้านดีๆนะที่เล่นพระดีมาแนะนำให้นะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธและที่ 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ใครอยากจะนำพระมาประเมินราคาส่งได้ทางไลน์ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ